นะคะลงพื้นที่ไปที่มาเลเซียนะคะจะไปดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตแล้วก็ไปเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีที่มาเลเซียกันด้วยนะคะโดยนายกรัฐมนตรีก็เดินทางเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการเพื่อที่จะร่วมประชุมหารือประจำปีครั้งที่เจ็ดแล้วก็ผลักดันเรื่องของความร่วมมือในทุกด้านเพื่อสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันนั่นเองนะคะนี่คือภาพบรรยากาศที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเดินทางไปถึงที่มาเลเซียนะคะก็ไปทักทายนะคะมีคณะต้อนรับจากทางมาเลเซียกันด้วยนะคะโดยทางนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็มีกำหนดการเดินทางเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการนะคะสองวันด้วยกันก็คือ สิบห้า แล้วก็ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตามเวลาท้องถิ่นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นะคะเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะคะซึ่งก็เร็วกว่าที่กรุงเทพที่ประเทศไทยของเราหนึ่งชั่วโมงค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีและคณะนะคะก็เดินทางถึงท่าอากาศยานกรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียโดยนายกรัฐมนตรีก็เดินทางผ่านแถวทหารเกียรติยศโดยมีดรซาลีฮามุสตาฟารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาเลเซียซึ่งก็จะดูแลกรุงกัวลาลัมเปอร์เมืองลาปวนและก็เมืองปูตาจายาในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศก็รอให้การต้อนรับแล้วก็มีเด็กผู้หญิงนะคะมามอบช่อดอกไม้ให้กับท่านนายกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับการเดินทางเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการครั้งนี้นะคะท่านนายกก็เข้าร่วมการประชุมหารือประจำปีครั้งที่เจ็ดอย่างที่บอกค่ะเพื่ออะไรเพื่อย้ำเป้าหมายการสร้างสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนทั้งสองประเทศร่วมกันผลักดันความร่วมมือในทุกด้านให้ความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมเช่นเรื่องของการส่งเสริมการค้าและความร่วมมือทางเศรษฐกิจเพื่อบรรลุเป้าหมายการค้า สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆด้วยนะคะซึ่งก่อนจะเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงบันทึกความเข้าใจและก็การแถลงข่าวร่วมนะคะจากนั้นนะคะก็จะเข้าร่วมงานเลี้ยงรับรองอาหารกลางวันอย่างเป็นทางการเพื่อเป็นเกียรติแก่นายกรัฐมนตรีหลังจากนั้นท่านนายกพอเสร็จสิ้นภารกิจค่ะก็จะเดินทางกลับถึงประเทศไทยในวันเดียวกันก็คือวันนี้นะคะ สิบหก ธันวาคมช่วงเวลาประมาณ สี่โมงครึ่งนั่นเองนะคะก็นอกจากเรื่องของความร่วมมือผลักดันในด้านต่างๆแล้วเราก็จะเห็นว่าเวลาท่านนายกเดินทางไปต่างประเทศนี่จะย้ำเสมอนะคะท่านนายกไปพูดว่าเราทำอะไรแล้วบ้างและที่สำคัญความร่วมมือที่เกิดขึ้นระหว่างทั้งสองประเทศดีแน่นอนนะคะแล้วก็ผลักดันให้เป็นรูปธรรมในทุกๆมาตรการทุกๆนโยบายด้วยค่ะ
ค่ะ